สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีพฤษในเดือนมีนาคมสำหรับผู้ที่เกิดราศีพฤษนะคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาจนถึง 14 มิถุนายนแต่ว่าถ้าคุณทราบเวลาเกิดแล้ววางลัคน์อยู่ที่ราศีพฤษอันนี้จะตรงกว่านะ ในเดือนมีนาคมเดือนนี้ตัวคุณยังมีดาวราหูเจ้าเรือนการงานกุมลัคน์อยู่นะดาวราหูเป็นดาวของการเปลี่ยนแปลงเมื่อเป็นเจ้าเรือนการงานคุณก็จะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานจะมากจะน้อยก็ต้องเปลี่ยนนะแต่เปลี่ยนแล้วเนี่ยดีขึ้นเพราะว่าราหูที่ทับลัคน์พฤษเป็นราหูที่ให้คุณกับชาวพฤษดาวเป็นนิจคุณก็อาจจะค่อยๆเห็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานบางคนไม่ย้ายงานก็ย้ายบ้านย้ายที่อยู่อาศัยมันต้องย้ายอะไรสักอย่างหนึ่งอะเนาะพอราหูมาทับลัคน์ อังคารเจ้าเรือนปัตตนิมากุมลัคน์คุณอยู่ด้วยอังคารดวงนี้เป็นทั้งประแล้วก็เป็นทั้งราชาโชคกุมลัคน์เป็นช่วงที่พฤษอาจจะต้องพบกับความเหน็ดเหนื่อยหน่อยเหนื่อยใจเหนื่อยยากเรื่องอะไรเรื่องงาน เรื่องปัตตนินะเรื่องคู่ครองคนรักเพศตรงข้าม ถ้ามีใครเข้ามาในช่วงนี้คุณอาจจะต้องดูให้ดีนิดนึงเพราะพอดาวปัตตนิเป็นประเนี่ยบางทีเขาอาจจะไม่ใช่คนตัวเปล่าเล่าเปลือยนะอังคารราหูครูท่านทักมักแย่งรักเสพสู่คู่ของเขาเห็นไหมเพราะฉะนั้นอาจจะต้องดูนิดนึงโดยเฉพาะสาวๆชาวพฤษเนาะหนุ่มๆปล่อยเขาเราสาวๆเราดูนิดนึงว่าคนที่เข้ามาเขายังมีพันธะผูกพันอะไรหรือเปล่านะเพราะว่าศุกร์อีกเรือนหนึ่งก็เป็นเจ้าเรือนอริด้วยนะและอริเนี่ยมันหมายถึงการแข่งขันการแย่งชิง หรือถ้าไม่ได้มีเรื่องของการแข่งขันการแย่งชิงคู่ที่เข้ามานะก็อาจจะเป็นเรียกว่าเป็นม่ายมาก่อนเคยผิดหวังอกหักเคยแต่งงานมาก่อนหรืออายุอ่อนกว่ากันหลายๆปีอันนี้ถือว่าแก้เคล็ดในดวงไปได้เนาะ ก็เพราะฉะนั้นยังไงก็แล้วแต่ขอให้รอบคอบในการตัดสินใจเพราะว่าอังคารกับราหูทำให้คุณเป็นคน กล้าตัดสินใจเรียกว่ากล้าได้กล้าเสียนะแล้วมันมีโอกาสที่จะผิดพลาดอยู่เพราะมันมีดาวมฤตยูอยู่ในเรือนอังคารด้วยมฤตยูมันเป็นดาวที่เราเดาใจเขาได้ยากเป็นดาวของความยุ่งยากวุ่นวายจะตัดสินใจอะไรก็รอบคอบ ศุกร์ดาวตนุรักษ์ดาวประจำตัวของคุณก็จรอยู่ในภพกัมมะร่วมกับอาทิตย์คู่สมพลเพราะฉะนั้นถ้าเรื่องงาน อังคารเจ้าเรือนวินาศไปจรอยู่ในเรือนศุกร์นะตอนนี้คุณอาจจะต้องทำงานแบบปิดทองหลังพระเรียกว่าเป็นช่วงที่ทำดีไม่มีคนเห็นแล้วก็ต้องระวังเรื่องชู้สาวในที่ทำงานด้วยดาวศุกร์ในภพกัมมะเพราะฉะนั้นคุณก็มีโอกาสที่จะพบเจอความรักจากการทำงาน ในที่ทำงานหรือในแวดวงเรื่องการงานของคุณ ในเรื่องของการเงินดาวพุธเจ้าเรือนกระดุมพระและพุธเจ้าเรือนปุตตะตอนนี้จรอยู่ในภพสุภะ นะก็มีโอกาสในการสร้างทรัพย์สินทำการใดมักจะสมหวังมีผู้ใหญ่สนับสนุนในเรื่องของเงินหรือสนับสนุนให้คุณมีหลักทรัพย์ อาจจะได้เงินจากเกียรติยศชื่อเสียงที่เราเคยสร้างไว้ได้เงินจากต่างถิ่นแดนไกลหาเงินจากการต่างประเทศหรือว่าติดต่อกับต่างประเทศจะทำธุรกรรมทางการเงินเรียกว่าเป็นช่วงที่การเงินคล่องตัวรวมถึงการติดต่อสื่อสารการเจรจาในช่วงนี้ประสบความสำเร็จดี พุธอีกเรือนหนึ่งเป็นเจ้าเรือนปุตตะด้วยเห็นไหมปุตตะสุภะกระดุมพระสุภะจริงๆดีมาก ทำให้คุณมีโชคในเรื่องของการเงินการทองนะมีโอกาสที่จะสร้างรายได้ใหม่ๆมีโครงการใหม่มีโปรเจกต์ใหม่ๆแล้วเสาเจ้าเรือนสุภะจรเป็นเกษตรแน่นปึกเลย2ปีครึ่งนี้เพราะฉะนั้นพุทธคุณตั้งใจจริงๆแล้วคุณลงมือทำจริงๆนะ ไม่วาดฝันอยู่ในอากาศนะคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมากต้องบอกว่าสูงมากเพราะว่าดาวเสาร์เป็นเกษตรเนี่ยแล้วอยู่ในราศีธาตุดินต้นธาตุมันอาจจะช้าอาจจะเนิ่นนานอาจจะใช้เวลาแต่ว่า ช้าแต่ชัวร์ช้าแต่มั่นคงนะแล้วดาวพฤหัสเองซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ แม้จะจรเป็นนิจอยู่แต่ว่าพฤหัสเป็นดาวธาตุดินแล้วมาอยู่ในเรือนธาตุแห่งตนเพราะฉะนั้นให้คุณกับชาวพฤษแน่ๆนะนอกจากนั้นคุณยังมีโอกาสที่จะได้เงินจากมรดกได้เงินตกเบิกเงินจากต่างถิ่นแดนไกลหรือว่ามีโชคลาภจากของเก่าสิ่งที่คุณไม่คิดว่าจะได้เพราะฉะนั้น ใครที่ทำธุรกิจอยู่แล้วคุณมีสินค้าค้างสต็อกอยู่ช่วงนี้เอาสินค้ามาเลหลังเลยดีกว่าปล่อยให้ dead stock เปล่าประโยชน์นะ ในเรื่องของความรักก็อย่างที่บอกเนาะเพราะว่าดาวศุกร์เป็นดาวของความรักไปจรอยู่ในภพกัมมะร่วมกับดาวอาทิตย์เจ้าเรือนพันธุคุณมีโอกาสที่จะมีความรักแล้วก็ พัฒนาความสัมพันธ์ไปได้นะก็เจอกันในแวดวงการทำงานของคุณนะ วันที่ 9 มีนาคม ดาวพุธดาวเจ้าเรือนกระดุมพระและเจ้าเรือนปุตตะจรเข้าภพกัมมะเรือนราหูคู่ศัตรูเอาละพุธนี่หมายถึงการเจรจาการติดต่อสื่อสารอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพอพุธไปอยู่ในเรือนคู่ศัตรูเนี่ยในเรื่องของการพูดจาคุณอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงหรือถ้ามีการติดต่อเจรจาคุยกันเรื่องของผลประโยชน์มีการต่อรองการแข่งขันใช่ไหมการเจรจาอาจจะมีปัญหาได้คุณก็ต้องใช้ความใจเย็นใช้ไหวพริบในการแก้ปัญหาแต่อย่างไรก็แล้วแต่ดาวพุธกับดาวศุกร์เป็นดาวคู่ธาตุน้ำแล้วก็ไปอยู่กับอาทิตย์เนี่ยดาวสามดวงนี้เป็นดาวที่ค่อนข้างให้คุณ นะเป็นดาวที่เรียกว่ามีเรื่องทั้งเรื่องทักษะมีทั้งเรื่องไหวพริบแล้วก็เป็นดาวคู่ธาตุน้ำด้วยเพราะฉะนั้นให้คุณในเรื่องการงานกับชาวพฤษนะแต่อย่างที่บอกนะระวังในเรื่องของคำพูดบางทีกับเพื่อนร่วมงานนี่แหละบางทีอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันแล้วมันจะมีปัญหาเข้ามาแบบเนี้ยเข้ามาหาคุณเป็นระยะระยะคุณเองพอตัวคุณไปอยู่ในเรือนธาตุลมมันทำให้ตัวคุณก็อาจจะต้อง ไหวตัวมากขึ้นเคลื่อนไหวมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นบางทีคุณก็มีโอกาสที่จะไปเจอเพื่อนร่วมงานที่ดีแต่พูดอ่ะพอพุธอยู่ในเรือนกัมมะมักจะดีแต่พูดไม่ค่อยทำเนี้ยหรือว่าพอทำแล้วก็ทำไม่ได้อย่างที่คุยนะก็อาจจะทำให้มีปัญหาได้ แต่ว่าในภาพรวมในเรื่องการงานของคุณยังส่งผลดีนะใครที่ทำงานประจำคุณมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าได้เงินเดือนขึ้น ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่นะช่วงนี้ก็เรียกว่าเป็นช่วงทำกำไรประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำอยู่การงานมีโอกาสที่จะก้าวหน้ามีโอกาสที่คุณจะพบกับความมั่นคง วันที่14ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนพันธุจรเข้าภพลาภะเห็นไหมพันธุลาภะนี่เรียกว่าเป็นดาวดีเรือนดีนะ พันธุก็หมายถึงความมั่นคงก็ได้หมายถึงบ้านหมายถึงรถหมายถึงการก่อร่างสร้างตัวเพราะฉะนั้นคุณก็จะมีโชคในเรื่องของบ้านมีโชคในเรื่องของรถนะเลขที่บ้านเลขที่รถพันธุแปลว่าคุณแม่ก็ได้ดาวอาทิตย์หมายถึงคุณพ่อก็ได้เพราะฉะนั้นก็เลขที่เกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่บางคนก็อาจจะได้บ้านใหม่ได้รถเพิ่มพฤหัสไปแจ้งผลอยู่ในภพสุภะร่วมกับเสาเห็นไหมคุณมีโอกาสที่จะมีความมั่นคงในเรื่องของการหาลาภผลรายได้ในระยะยาวๆหรือผู้ใหญ่สนับสนุนให้คุณมีบ้านมีรถมีหลักทรัพย์เห็นไหมได้เจ้านายหนุนหลังโดยเฉพาะถ้าเป็นเจ้านายผู้ชายด้วยเรียกว่าค่อนข้างจะเป็นเดือนที่ดีของชาวพฤษทีเดียว วันที่17เกตจรเข้าราศีตุลในภพอริอาจจะมีตัวยุ่งเข้ามานิดนึงตอนนี้นะพอเกตเข้าภพอริเนี่ยราศีนี้มาเป็นภพปัตตนิของโลกด้วยเพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะต้องระวังความเดือดร้อนจากเพศตรงข้ามนะหรือว่าจากคู่ครองการแตกแยกกับหุ้นส่วนระวังในเรื่องของหนี้สินด้วยเพราะว่าพอเกตกับมฤตยูเล็งกัน บางทีทำให้การตัดสินใจมันผิดพลาดได้นะแล้ว พอคุณมีเรื่องหรือคุณมีปัญหาอะไรอ่ะเกตในตำแหน่งเนี้ยมันจะพาให้คุณไปพึ่งไปเชื่อโชคลางหรือเชื่อถืออะไรที่มันอาจจะทำให้คุณหลงทิศผิดทางได้เพราะฉะนั้นอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะ วันที่19มีนา ดาวศุกร์ดาวไม่ค่อยมาดาวมาช้าแต่มาละดาวศุกร์ ดาวเจ้าเรือนลักษ์และเจ้าเรือนอริจรเข้าพบลาภะดาวเป็นอุดนี่แน่ พืชเดือนนี้ค่อนข้างดีเนาะศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำไปสถิตอยู่ในราศีมีนธาตุน้ำเป็นเรือนธาตุแห่งตนเพราะฉะนั้นทำให้ตัวคุณมีความสะดวกสบายตามสมควรเห็นไหม ดาวธาตุน้ำไปอยู่ในราศีธาตุน้ำแต่พอดาวเป็นอุดความสะดวกสบายมันก็มีมากขึ้นแต่ว่าคุณอาจจะต้องระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึงเพราะว่ามีดาวธาตุไฟไปกุมอยู่ธาตุไฟกุมตัวก็อารมณ์บางทีอาจจะร้อนขึ้นนะถ้าดาวศุกร์หมายถึงการเงิน ศุกร์เป็นอุดนี่ทำให้พืชคุณมีโอกาสที่จะได้จับเงินก้อนใหญ่นะ อาจจะได้มาจากเรื่องของจากบ้านจากครอบครัวจากรถเห็นไหมศุกร์อีกเรือนหนึ่งเป็นเจ้าเรือนอริเพราะฉะนั้นการที่คุณจะได้ จากเงินก้อนใหญ่คุณต้องผ่านอุปสรรคชิ้นโตเช่นกันเพราะว่าศุกร์อีกเรือนเป็นเจ้าเรือนอริศุกร์ก็เป็นอุดด้วยอริก็เป็นอุดด้วยนะจะได้จับเงินก้อนใหญ่ก็ต้องผ่านอุปสรรคชิ้นโตอาจจะต้องมีการวิ่งเต้นเจรจาต่อรองหรือการได้เงินกู้เงินจากคู่ครองเงินจากการ ส่วนแบ่งผลกำไรจากหุ้นส่วน วันที่ 26 มีนาคม ดาวพุธดาวเจ้าเรือนกระดุมพระและเจ้าเรือนปุตตะจรเข้าพบลาภะดาวเป็นทั้งประแล้วก็เป็นทั้งมิตร โอ้จริงๆกระดุมพระลาภะปุตตะลาภะนี่เงินทั้งนั้นเลยนะกระดุมพระลาภะก็มีโชคลาภทางการเงินปุตตะลาภะก็มีโอกาสที่คุณจะได้เงินใหม่ๆเห็นไหมมีโครงการใหม่ๆเงินทั้งนั้นเลยสำหรับชาวพฤษในเดือนนี้เพราะฉะนั้นคุณทำให้ดีตั้งใจให้ดีนะ แล้วได้แบบต่อเนื่องด้วยพุธหมายถึงการเจรจาการติดต่อสื่อสารเพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาอะไรไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักเกี่ยวกับเรื่องคู่ครองเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์ใดๆ น่าจะมีการพูดคุยกันเพราะบางทีพอพูดเป็นประเนี่ยปัญหามีแล้วคุณไม่ค่อยอยากพูดไงพอไม่พูดมันก็ไม่ได้รับการแก้ไขหรือบางทีพอจะพูดที่ควรจะพูดก็ไม่พูดแบบเนี้ยบางทีปัญหาเกิดขึ้นแล้วคุยกันตรงๆมันจบง่ายกว่าเพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาต้องแนะนำให้คุยนะ การซื้อขายการทำสัญญาใดๆอาจจะมีปัญหายุ่งยากอยู่บ้างนะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่พฤหัสเจ้าเรือนไปแจ้งผลสุภะอยู่เพราะฉะนั้นความสำเร็จมีให้เห็นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานในเรื่องของเงินทองในเรื่องของการหาลาภผลรายได้เพียงแต่บางทีบางครั้งคุณอาจจะต้องทำอะไรหลายๆรอบกว่าที่จะบรรลุข้อตกลงหรือกว่าที่คุณจะ ประสบความสำเร็จ วันที่ 29 มีนาดาวพฤหัส ดาวเจ้าเรือนลาภะและเจ้าเรือนมรณะจรเข้าภพกัมมะเรือนราหูนะพฤหัสในเรือนราหูนี้อาจจะเขาบอกว่าได้ครึ่งเสียครึ่งแต่ยังไงก็แล้วแต่พฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะเป็น เรือนแห่งลาภผลและพฤหัสเป็นดาวที่ ประทานโชคลาภและความสำเร็จให้กับทุกคนทุกราศีเพราะฉะนั้นเมื่อดาวดีดาวใหญ่ขนาดนี้โคจรเข้าในภพกัมมะแล้วดาวคุณได้วงจรเกษตรคือตนุลาภะลาภะกัมมะกัมมะตนุคุณก็จะยุ่งอยู่กับ 2-3 เรื่องเนี้ยเรื่องเงินเรื่องงานลาภผลรายได้เป็นช่วงที่คุณจะมีเงินทองคล่องมือนะหาเงินหาทองคล่องพฤหัสจะอยู่ในตำแหน่งนี้ ในช่วงแรกนะจนถึงกันยายนจะทำให้คุณประสบความสำเร็จในอาชีพการงานเรียกว่าประสบความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่มีผู้ใหญ่สนับสนุนได้ลาภผลจากโครงการที่คุณทำเอาไว้นานแล้วหรือบางคนอาจจะรื้อโครงการที่เคยล้มเลิกเคยพับเก็บไว้เอามาทำใหม่เรียกว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ฐานะทางการเงินของชาวพฤษคุณจะต้องขยับดีขึ้นนะสมหวังในสิ่งที่คุณตั้งใจรวมถึงมีโชคลาภจากการเสี่ยงด้วยเพราะฉะนั้นก็ลองดูชาวพฤษเนาะเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ค่อนข้างดีทีเดียวสำหรับชาวพฤษนะเป็นกำลังใจให้ชาวพฤษทุกๆท่านขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการแชร์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า